แล้วก็มาถึง The Idol Project 3
ใช่ค่ะ ก็เวทีนี้นะคะก็เป็นเวทีที่เรียกว่าเป็นเวทีประกายเพชรเลยนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ ก็ประกวดรอบชิงชนะเลิศกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ผู้ชนะแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ The Idol 3 นะคะ คนที่ชนะก็คือน้องไอซ์นิธิตวงเหรียญไทยนะคะ ต้องบอกว่าน้องคนนี้อายุ 16 เอง ชนะซะแล้วยังงงอยู่เลยว่าตัวเองได้เหรอมึนมึนยังมึนอยู่นะคะ
อินเทรนด์ อายุยิ่งน้อยยิ่งได้เปรียบ
นะใช่ค่ะตอนนี้นะคะยังอยู่ม.4 อยู่เลยนะคะสำหรับอีกคนนึงนะคะที่ได้รางวัล Best Performance นะคะก็คือฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะเป็นน้องโบนัสณภัสสรเอกพันกุลนะคะ แสดงเป็นกรุงชาติค่ะ นี่ได้รางวัลเลยนะคะ
ดูปากที่ได้ไหม
ได้เนี่ยลิปสติกพี่เบนซ์เองเมื่อวานนี้
โอ้นี่
<laughs> ส่วนฝ่ายชายนะคะ ก็จะเป็นน้องท็อปเทวินนะคะ เล่นจากบทไอ้หน้าหนวดในเรื่องรอยมารนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่า
ออกอากาศเมื่อไหร่เนี่ยเทป
ออกอากาศวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ค่ะ
โอ
5 ทุ่ม
้
15 นาทีนะคะ ก็ติดตามด้วยละกันนะคะ
นี่ช่อง 3เราจะเอาที่ไหนให้ศิลปินอยู่เนี่ย
เราเป็นอำเภอ
ได้เป็นจังหวัดแล้วนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ครอบครัวนะ
แล้วเป็น ค่ะ
อ่ะเมื่อวานนี้น้ำระพีพัฒน์มาทำไม
เมื่อวานเขาก็มาเชียร์น้องสาวเขาค่ะ
จริงเหรอ
น้องสาวเขา
มาในเวทีนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ก็คือคนที่ได้รางวัล
โอ
Best Performance นี่แหละค่ะ
้
น้องโบนัสนี่แหละค่ะ ก็เป็นน้องของน้องน้ำนี่เองเชื่อไม่ทิ้งแถวเนาะ ตอนนี้เขาก็บอกว่ามาบอกข่าวดีว่าแฟนเขาเนี่ยท้องแล้ว
ยินดีด้วยยินดีด้วย
ท้อง 2 เดือนค่ะ
เอาละเราลา